สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ ช็อกทั้งวงการอาร์ต KPN เสียชีวิตแล้ว เป็นเรื่องราวสุดช็อกสำหรับวงการบันเทิงและแฟนคลับ เมื่อทราบว่าอาร์ตอัครินทร์ ฉายแก้วสกุลชัย หรืออาร์ต KPN เสียชีวิตแล้ว ซึ่งทางด้านบอม KPN หรือบอมอนุรักษ์ ได้โพสต์แจ้งข่าวการเสียชีวิตของเพื่อนผ่านอินสตาแกรมว่า หลับให้สบายนะเพื่อน ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้เพิ่งคุยกันเอง เพื่อนทำดีที่สุดแล้ว ขอบคุณสำหรับความเป็นเพื่อนที่น่ารักเสมอมา จะอยู่ในความทรงจำตลอดไปนะอาร์ต เสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดของอาร์ตพบว่า ล่าสุดเพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อคืน เป็นจอดำมีข้อความว่า Goodbye ซึ่งทางด้านแฟนคลับก็แตกตื่นว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตคือเป็นโรคซึมเศร้า และกินยาเกินขนาด ทางเราขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ